นี่เป็น ตะโกหนูป่าแท้ๆแอนก็พาพี่น้องมาดูตะโกหนู ธรรมชาตินี่ เห็นไหม สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf วันนี้ พามาดูตะโกหนูป่าหนูป่าแท้ๆนะพี่น้องผมก็พยายามดันด้นหาหนูป่าแท้เพื่อตอบข้อสงสัยหลายๆคนว่ามันมีจริงไหมหนูป่าแท้ ป่านะพี่น้องเห็นไหม ป่านะป่า ไม่ใช่เป็นฟาร์มเป็นอะไรนะ ซึ่งมันจะมีอยู่กระจัดกระจายแต่ตอนนี้ผมพบแล้วหนึ่งต้น เอาละครับเรามาถึง ละเห็นละตะโกหนูป่าแท้ แท้จริงๆนี่มันจะขึ้นกระจัดกระจัดกระจายไปทั่วพี่น้อง เห็นไหม ใบเล็กกระจิ๋ว นี่ นี่รอยบัวเหยียบฮักเนี่ย รอยบัวมาขี้ใส่ จะเป็น ผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นตะโกหนูป่าใบอะไร เนี่ยไม่ใช่ตะโกแคระแน่นอนครับอันนี้จากประสบการณ์การ ถึงจะไม่ใช่คนเลี้ยงตะโกหนู แบบมืออาชีพแต่ก็พอจะแยกแยะออกเพราะว่าเคยมาสำรวจตรวจหาแล้ว เนี่ยมันจะได้ไปอย่างเงี้ยนะ เนี่ย คือลักษณะลำต้นของของตะโกหนูเนี่ยมันจะแตกต่างจาก อ่า ตะโกนาตะโกป่าตะโกแคระตะโกแคระนี่ เส้นใบแล้วใบมันจะไม่เล็กขนาดนี้อันนี้ไม่ใช่โดนยาขยะแน่นอนพี่น้อง เนี่ยวันนี้พามาดูก่อน ทำไมถึงพามาดูพามาหา เพราะว่าหลายท่านก็ เคยทักมาว่ามันมีจริงเนี่ยตะโกหนูอยู่ตามป่าตามอะไร มีจริงครับ ผมเคยขุดไปสามสิบต้นเมื่อหลายปีที่แล้ว แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้คือเอามาทุกอย่างเลยนะ ยกเว้นเสียมยกเว้นจอบ <laughs> เนี่ย จะเอามือขุดไปก็ใช่ที่นะพี่น้องเนาะ ว่าตะโกหนูป่านี่ อ่ะมาเจออีกต้นหนึ่งข้างๆกัน นี่พี่น้องเห็นไหม เล็กๆตรงๆนี่ตะโกหนูป่าแท้ นี่ แต่ไม้แบบเนี้ยมันมันมันคุดไม่ค่อยรอดอ่ะพี่น้องเนี่ยเนี่ยรากมันไปนู่นเนี่ยเห็นไหมเส้นรากมันไปนู่น เส้นรากมันเนี่ย เนี่ยผมเคยคุดไปสามสิบต้นนะ ก็จะมีใหญ่กว่านี้ก็มีมีประมาณเกือบเกือบกระป๋องกาแฟก็มี แต่ใหญ่ๆส่วนมากตายจะรอดไอ้เล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยนี่รากมัน ราก นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้เล็กมากเลย นี่ นี่เป็น ตะโกหนูป่าแท้ๆ นี่ กำลังงอก แล้วมันมีอีกอยู่ฟาร์มแพะเดี๋ยวเสียดายอย่างที่บอกนะพี่น้องนะ เขาไม่ให้เข้าไปถ่ายเพราะว่าเจ้าของฟาร์มเขาไม่อยู่ แล้วเนี่ย ฟาร์มเขาไม่มีคนเฝ้า มันเป็นฟาร์มแพะนะพี่น้องนะ จากการประเมินด้วยถ่ายเอสายตาระยะไกลของผมนะ ผมว่ามันใช่ตะโกหนูแหละ แต่ก็ต้องเดี๋ยวหาวิธีโทรถามเจ้าของเขา อืมอันนี้ต้นก็ประมาณ นิ้วโป้งมือ หาถ้าถ้าติดต่อเขาได้นะอันนั้นจะถามซื้อเขาแล้วก็มาคุด แต่วันนี้ไหนๆก็มาแล้วก็พิดแผนก็พาพี่น้องมาดูตะโกหนู ธรรมชาติ เห็นไหม เสียดายกิ่งนี้มันฉีกนะพี่น้องเนี่ยรอยวัวมันเหยียบฉีก เนี่ย วัวมันเหยียบฉีก ไม่งั้นทรงมันต้องตั้งอยู่ประมาณอย่างนี้ถ้าถ้ารอยเก่ามันนะ ทรงมันต้องอยู่ประมาณอย่างนี้เลยแหละ นี่ถ้าขุดเอาไปปลูกตีดก็เอาไว้สำหรับเสียบเสียบตะโกนา นี่ พามาดูมาชมก่อนพี่น้อง ว่าเอามาทุกอย่างยกเว้นเสียม ก็ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้สั้นๆ เดี๋ยว ถ้าดูต้นใหม่เดี๋ยวผมจะวนหาดูเผื่อมันมีหลายๆต้นก็จะถ่ายเพิ่มให้ดูแต่ถ้าไม่มีก็คงต้องจบคลิปเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf คลิปสั่นพิษแผน นี่ตะโกหนูป่ามีอยู่จริง เนี่ย ป่า ไปแล้วครับสวัสดีครับทุกท่าน ข้าวบอกว่ามีตะโกหนูป่าอยู่ ฟาร์มแพะแห่งหนึ่งแต่เมื่อไปเจรจาแล้ว เขา เขาไม่ขายแล้วก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปในฟาร์มเขา